ผมเนี่ยไปรักษาทั่วประเทศนะไปอีสานเนี่ย ตรงไหนว่าดีใครว่าดี ขับรถไปถึงรักษาเสร็จตีรถขับรถกลับแบบนั้นเลย
แต่อันนี้ดูดูมีความหวังอยู่เนาะ
แต่รู้มีหวังเลยหวังหวังตั้งแต่ครั้งแรกเลย
เออไม่ดูมีดูมีความหวังเพราะทำแล้วเบาขึ้นเนาะ
หวังครั้งแรกเลย ครับหวังตั้งแต่ครั้งแรกเลย เบาครั้งแรกไปนี่ผมนอนหลับสบายธรรมดานอนไม่หลับเลย
อืม อืม
ค่ะ
มันต้องพลิกแฟนหัวเป็นไง
อืม
ให้แฟนเหยียบ ให้แฟนคลายเส้นถึงจะหลับนั่นไปหลับเหมือนหลับหลับลืมตื่นเลยอะแบบเราลืมตื่นเลยหลับสบาย
อืม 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 หลับสบาย หลับสบายไม่เคยหลับอย่างนี้ได้มาก่อน
ครับไม่เคยหลับมานานเลยอะ
ดีแล้วครับ
เป็นจริงๆอ่ะเป็นมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ อาการปวดหลังเนี่ยนะแต่การที่ชาล้าวลงขาเนี่ย จริง ๆ มันก็อยู่ประมาณปีเนี่ยเนี่ย
นะคะ
ครับ
มันจะ
มันแป๊บเลยนะอ่ามันเหมือนคนเดินขากระเพกมันซ้ายเป็น
อืม ด้านซ้ายเนาะ
เคยฉีดยาเป็นปีเลยเหรอ
ปีเต็มๆเลยครับ
ฉีดยาเป็นปีเลยทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยเหรอ
ทุกทุกทุกหมอเชียงรายครับ ทุกหมอเชียงรายที่หมอก็ไปฉีดปีเต็มๆฉีดจนสะโพกเนี่ยเป็นดวงเลย
อ่า
หายครับ
เขา
หายปกติ หายทำงานได้
แต่ว่า
พอหมดฤทธิ์ยาปวด
แต่ มันได้แค่เข็มละอาทิตย์เนาะ
ครับ แล้วก็หมอกระดูกก็ฉีดเข้าสันหลังอ่ะสองเข็ม
อืม
โอ้โหปวดย่ำย่ำได้ละ
เหยียบได้เนาะอืม
ไม่ไม่ไม่แป๊บละ
ลงน้ำหนักได้ไม่แป๊บ
ได้ธรรมดานี่ลงไปนี่แป๊บเลย
อืม อืม
ถ้าเดินไม่เอียงละ
เบาขึ้นไหมคะพี่
อืม
เบาเบายืด
อืมอืมเดินหลังตรงละ
ตรงตรงนี้ตรงละธรรมดาตรงนี้ธรรมดาตรงนี้จะจะยึด
อ่าหลังตรง อ่าอ่าหลังตรงละอ่ะ
แต่ใส่เข็มขัดนี่มันมัน
เนี่ยธรรธรรมดาถ้า
ยกไม่ได้
ยกถ้ายกค้างอย่างนี้นะล้มเลย
ไม่
ล้มเลยนะธรรมดาล้มเลย
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ประคองตัวไม่ได้
เหมือนที่เขาบอกนะว่า
ไม่มีแรง
เอออย่างเงี้ยอ่ะอย่างใครแล้วนะ
เหยียบเหยียบ stand ขึ้น
ยกมาล้มเลยนะเนี่ยยืนได้ปั๊บนึงนะ
เออเริ่มมันเริ่มมีแรงละ
เริ่มมีแรง
ขามันมีแรงแล้วก็
นุ่งเกงอ่ะตรงตรงนั่งธรรมดาจะสวมอย่างเงี้ยครับล้มเลย
อืมอืม อืม
อันนี้เป็นมานานหรือยังคะ
เอา เอาเป็นจริงๆอ่ะเป็นมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ อาการปวดหลังเนี่ยนะแต่การที่ชาล้าวลงขาเนี่ย จริง ๆ มันก็อยู่ประมาณปีเนี่ยเนี่ย
อืม
จะเป็นเป็นให้หายอะช่วงเนี้ยมันไม่ได้บอกเป็นบางทีเราจังหวะเราเดินเนี่ย ถ้าเดินไปสักพักเดียวถึงไปถึงไปถึงรถเนี่ยบางทีชาเลย เดินไม่ได้นะต้องหาที่จับครับ
อย่างทำงานหนักยกของหนักตลอดเลยใช่ไหม
ปกติ ยกหนักมาตั้งตลอดเป็นสิเป็นเป็นเลยรุ่นเลยแบบนั้นนะ
อืม
ยกของหนักมาตลอด แล้วก็ขับรถไกล
ค่ะ
ยกของหนัก ยืนทั้งคืน
ยืน ยืนนาน
ยืนนาน อาการคือหนักมาตลอด
อืม เดินเดินให้หนูดูนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
มันจะ
มันแป๊บเลยนะอ่ามันเหมือนคนเดินขากระเพกมันซ้าย
อืม ด้านซ้ายเนาะ อืม
เพื่อนก็จะถามว่าเอ้ยขาเป็นอะไร เพื่อนก็จะถามลักษณะนั้นว่าเออไม่เป็นไรมันเจ็บ
จ๊ะเหมือนจะเดินดีขึ้นนะ
มันจะดีขึ้นลองลองช้ำก็เบาลงแล้ว
ไม่กระเพกเหมือนตอนมานะ
อืม เอามานี่
ต้องต้องถามผู้ผู้ใกล้ชิด พี่ว่าเป็นไงบ้างเวลาเดิน
เห็นอืมก็ดูแกนี่อยู่
เดินดีอยู่
แต่เห็นไหมนะตอนลงรถอ่ะ
อืมเดินดีอยู่
โอ้ย
ปกติเดินเดินอย่างเงี้ยได้นานไหมพี่
ธรรมดาเดินธรรมดาเดินอย่างนี้ครับ
แกจะเดิน
เดินเบาเบาลงส้นได้เต็มที่แล้ว
ใช่ โอเค
เนี่ยธรรมดาคุณทาครีมมันพยายามยืนอย่างนี้
โอ้โอ้อย่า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 
มันปกติเป็นอย่างเงี้ย
อย่าเก๊กนะ
มันให้มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้ตัวไง
อืม
ธรรมดามันมันธรรมดามันจะไม่ได้เลย
อืม
แต่ยืนทำนี่มันยืนได้ตลอดใช่ไหม
ดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
อย่างนี้ก็ดีแล้วอืมยกสูง
หลังเบาขึ้นไหมคะ
เราเนี่ย ชิดหูได้
อืม
นี่ยังว่าต่ำ
เนี่ยยืนได้เลย
อืม
อืม
ธรรมดายืนต้องยืนอย่างนี้ <laughs> ยืนตรงๆได้
เออนี่ยืนได้แล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยยืดได้
โอเคเลย
อืม
โอ้โห
โชคดีแล้ว
ไปเยอะเลย
ดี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 เดิน
ครับ
เดินสบายแล้วเนาะ
เดินสบายครับ
เดินสบายแล้ว
ธรรมดาเดินนี่ต้องอย่างเงี้ยครับธรรมดาเดินอย่างนี้
ครับแต่ตอนนี้ยืด
อันนี้เดิน
ยืดตัวได้แล้วเนาะ
ยืนตรงได้
เออ ยืน ยืนตรงได้ ยืดตัวได้
ครับ ที่ก้าวขึ้นธรรมดาผมก้าวอย่างเงี้ย
อา
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เนาะอันนี้
ขึ้นต้อง
อันนี้ยกได้แล้วเนาะ
ทีนี้ก้าวขึ้นเก้าอี้ได้
เออ ยกได้แล้ว
แล้วยืนอย่างนี้ตรงละเนี่ยตอนนี้ยืนตรงธรรมดาธรรมดาต้องยืนอย่างเงี้ยห่อถอยเอียง
ดีแล้ว เออยืนตรง เออใช่ๆๆ ใช่เดี๋ยว
เนี่ยเดิน
สู้ต่อเนาะอีกสัก
ครับเนี่ยเดินเดินได้ไม่ไม่เจ็บ
อีกสัก 3 ยก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นหนักเนาะ
ครับ เนี่ยที่รองช้ำก็ไม่ไม่เจ็บแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
รองช้ำก็ดีแล้ว
ดีขึ้น
<laughs> ของ
แต่ยังมีตึงๆอยู่บริเวณนี้
ของเราเคยฉีดยาเป็นปีเลยเหรอ
ปีเต็มๆเลยครับ
ฉีดยาเป็นปีเลย ทุกอาทิตย์ อย่างเงี้ยเหรอ?
ทุกทุกหมอเชียงรายครับ ทุกหมอเชียงรายที่หมอกระดูกไปเจอเขาว่าหมอทหารดี
เออ เออ
คือทหารเกษียณอาจเข้าใจว่าเป็นหมอที่โรงพยาบาลทหาร แล้วก็เกษียณมาแล้วก็เขาว่าดีโอ้โหไปเข้าคิว
อืม อืม อ
ถือบัตรคิวไปเลย
ืม อา
ไปฉีดปีเต็มๆฉีดจนสะโพกเนี่ยเป็นดวงเลย หายครับ
เขา
หายปกติ หายทำงานได้
แต่ว่า
พอหมดฤทธิ์ยาปวด
แต่ มันได้แค่เข็มละอาทิตย์เนาะ
ครับ แล้วก็หมอกระดูกก็ฉีดเข้าสันหลังอ่ะสองเข็ม
อืม
โอ้โหปวดปวดมาก
อืม แต่ก็
แล้วสุดท้ายไปขอหมอ
อืม
หมอครับไม่ไหวแล้วครับ ขอผ่า
อืม
ดีว่าหมอน่ะ
อืม
เอ่อหมอเนี่ย ที่ผมไปหาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนั่งคุยก่อน <laughs> ถ้าผ่าแล้วห้าสิบห้าสิบนะ
อืม
อาจจะเดินไม่ได้ห้าสิบ
อืม
อาจจะหายห้าสิบคือความเสี่ยง ผมก็ตัดสินใจไม่
เรา เดินไม่ได้ดิลำบากเลย
ไม่หา หมอเลยก็บอกว่าไปหาทางรักษาที่หมอแผนไทยก่อน
อืม
แล้วเพื่อนกันเนี่ย เพื่อนรุ่นพี่
อืม อืม
อ่าปวดพอๆกันนี่แหละ
อืม
ไปหาอีกหมอหนึ่งหมอผ่าเลยหายผลสุดท้ายผ่าได้ประมาณห้าหกเดือนหาย
อืม อืม
แล้วก็เจ็บไปอย่างเก่า
อืม
สุดท้ายติดเชื้อ
อืม
เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ก็คุยแค่ก็คุยกันแล้วว่าเออหมอนี่รับรองหายอะ
อืม
ดีโชคดีแต่ผมไม่ไปไง
อืม
ผมไปหาอีกหมอหนึ่งแต่หมอนั่นก็ไม่ไม่ผ่าให้ผม <laughs> อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเนาะมานี่
แต่ผมเนี่ยไปรักษาทั่วประเทศนะไปอีสานเนี่ย ตรงไหนว่าดีใครว่าดี ขับรถไปถึงรักษาเสร็จตีรถขับรถกลับแบบนั้นเลย
แต่อันนี้ดูดูมีความหวังอยู่เนาะ
แต่รู้มีหวังเลยหวังหวังตั้งแต่ครั้งแรกเลย
เออไม่ดูมีดูมีความหวังเพราะทำแล้วเบาขึ้นเนาะ
หวังครั้งแรกเลย ครับหวังตั้งแต่ครั้งแรกเลย เบาครั้งแรกไปนี่ผมนอนหลับสบายธรรมดานอนไม่หลับไง
อืม อืม
ค่ะ
มันต้องพลิกแฟนเขาว่าไง
อืม
ให้แฟนเหยียบ ให้แฟนคลายเส้นถึงจะหลับนั่นไปหลับเหมือนหลับหลับลืมตื่นเลยอะแบบเราลืมตื่นเลยหลับสบาย
อืม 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 หลับสบาย หลับสบายไม่เคยหลับอย่างนี้ได้มาก่อน
ครับไม่เคยหลับมานานเลยเลย
ดีแล้วครับ
แล้วก็เหมือนมันย้อนค่อยๆย้อนมาย้อนมาคือเนื่องจากเราทำงาน
อืม
เราทำงานทุกวัน
ด้วย สังเกตว่าถ้าจะยกหนักนี่
อืม อืม
จะมีอาการละ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะพยายามย่อตัวเองไม่ให้ยกหนัก
อืม ใส่เข็มขัดไว้ด้วยเนาะใส่เข็มขัดด้วยเวลาทำงาน
ครับ ไม่ได้ใส่มานานแล้ว <laughs> มันมันทำงานมันลุงหลัง
จะใส่บล็อกไว้ที่มันเป็น
แต่ก็ อย่างนี้ผมอะเบางานละงานที่ตลาดนี่ผมก็ไม่ได้ไปทุกวันนี้นะไม่ได้ทำแต่ไปทำแต่งานสวนงานสวนก็เดินยืนเอื้อมมั่งอะไรมั่งแต่ยกนี่พยายามให้ลูกน้องทำ
พลาสติก อืม
แค่นั้นเอง
ดีละ
ก็รู้สึกตัวเอง
ได้สู้สู้
ครับ
สู้ต่อครับ
คือหลังโขงแล้วนะเนี่ย
ค่ะพี่รู้ไหมพี่หน้าตาสดใสมากกว่า
ดีขึ้น
ตอนมาวันแรกนะ
รู้สึกกำลังใจดีนะกำลังใจดีเรื่องของจริงก็แฟนว่าไปทำไมแต่เช้า
ใช่ใช่
เดี๋ยวบอกไม่ตื่นไม่ว่าอะไรเราก็อยากไปอะ
เราอยากมาแล้ว
ผมจะว่าเอ๊ะนับวันนะแฟนยังว่าเที่ยงหรือเปล่าว่าจะไปหาหมอแล้วนะเอ้าเมื่อวานนี่วันเออวันก่อนวันพฤหัสเฮ้ยบุกนี่วันเสาร์แล้วนะอะไรเงี้ย
นับวันรอ
นับวันรอเงี้ยอยากอยากจะมา ไม่ทำไมหมอนัดมาจังเลย
วันวันวันหลังถ้าเจ็บก็ทักมาเนาะ
ครับ
ทักมา
ก็นี่
ตอนขามานี่ข้างไหนเป็นเยอะ
แค่นี้
ข้างซ้ายเนาะ
ข้างซ้ายเนี่ย
ข้างซ้าย
ย่ำย่ำได้ละ
เหยียบได้เนาะอืม
ไม่ไม่ไม่แป๊บละ
ลงน้ำหนักได้ไม่แป๊บ
ได้ธรรมดานี่ลงไปนี่แป๊บเลย
อืม อืม
ถ้าเดินไม่เอียงละ
เบาขึ้นไหมคะพี่
อืม
เบาเบายืด
อืมอืมเดินหลังตรงละ
ตรงตรงนี้ตรงละธรรมดาตรงนี้ธรรมดาตรงนี้จะจะยึด
อ่าหลังตรง อ่าอ่าหลังตรงละอะทีนี้เราก็นะไปเพิ่มแค่อย่างเดียวเนี่ยไอตอนจะเดินเดินกับไอ้นี่ยกของก็ใส่เข็มขัดช่วยช่วยได้จะช่วยได้อีกเยอะเลย
ต้องระวัง
<laughs>
แต่ใส่เข็มขัดนี่มันมัน
เนี่ยธรรธรรมดาถ้า
ยกไม่ได้อะ
ยกถ้ายกค้างอย่างนี้นะล้มเลย
ไม่
ล้มเลยนะธรรมดาล้มเลย
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ประประคองตัวไม่ได้
เหมือนที่เขาบอกนะว่า
ไม่มีแรง
เอออย่างเงี้ยอ่าอย่างใครแล้วนะ
เหยียบเหยียบสแตนขึ้น
ยกมาล้มเลยนะเนี่ยยืนได้แป๊บนึงอะ
เออเริ่มมันเริ่มมีแรงละ
เริ่มมีแรง
ขามันมีแรงแล้วก็
นุ่งเกงอะตรงตรงนั่งธรรมดาเนี่ยจะสวมอย่างเงี้ยครับล้มเลย
อืมอืม อืม
เหยียบรถขึ้นก็ไม่ได้เนาะ
อ่าไม่ได้ก้าวก้าวไม่ได้เลยนะก้าวนี่ต้องล้มไม่มีแรงธรรมดานี่ก้าวอย่าขึ้นเก้าอี้อะเข้าใจไหม
เออ เออ เออ
คราวก่อน
เออ
อ่า
อะ
เวลาขับรถอะไรเงี้ย
ใช้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นระดับหนึ่งแล้วเนาะ
ครับมาดีขึ้นเลยแหละ
เออระดับหนึ่งละดี
เนี่ย ตรงเนี้ยเออเนี่ยไม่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 เขียวเลย
อืมอืม
เมื่อก่อนตรงนี้นี่ เหมือนคนมีขี้ใครอะ
อืม
เขียว
อ๋อนึกออกอยู่พี่
นั่นเลย เอาข้อพับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจางแล้วเนี่ย
จำได้อยู่
เลือด
เหลือหน่อยเดียวเองเนี่ย
เลือดมันอั้นมันวิ่งไม่ได้แล้วมันก็เลยเคี้ยว
มันแล้วมันโปนเลยอะ
อืมอืม
เนี่ยหายไปแล้วเนี่ยก่อนนั้นมันเป็นตุ่มเลยเนี่ย
อ่า เออดี
เหมือนเป็นขี้ใคร
ใช่ถูจนหูก็มันเป็นเป็นขี้ใครก็ไม่เคยขนาดนั้น
อ่าดีละ
เยี่ยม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 
สู้ๆทีนี้
ถือว่าวันนี้มาออกกำลังกาย
ทีทีนี้ก็ประคองตัวเองอะ
เนี่ยธรรมดามากอย่างนี้นะเมื่อยนะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่เมื่อยเลยเนี่ยไม่รู้สึกเลย
ฮันแน่ฮันแน่มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
ดีมากเลยแหละ
สู้ต่อสู้ต่อ
พี่ความหวังเลยแหละ
ไม่เป็นไรหรอกเราอยู่เจอหมอแล้วหาหมอเจอละ
ครับ โอ้ว่าบุญวาสนาจริงๆอะ
เออ ก็เหลือนะประคองตัวเองดีๆเนาะ
บุญจริง บุญสัมพันธ์เลยแหละ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวจะได้ไปทำบุญต่อ
มาเจอเนี่ย
<laughs> ขนลุก
ที่มีความสุขยิ้มได้หนูก็ดีใจ
มาวันแรกก็รู้สึกได้ละตั้งแต่วันแรกเลยแหละ
ทำอะไรได้เยอะขึ้นหนูก็ดีใจ
อืม ผมขอให้ผมเดินได้เป็นปกติผมก็ดีใจแล้ว ดูแลวัดได้เดินตรวจวัดดูวัดได้
เอ
ก็เป็น
อ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
อุปถากวัดอยู่
อนุโมทนาด้วยครับ
อนุโมทนาด้วย
อุปถากวัดอยู่มาสามสิบปีเนี่ย
วัดไหนคะพี่
เออ
วัดพระธาตุดอยหางไม่แอบ
อ๋อดอยอ๋อ วัดไม่แอบ
เออ
ไม่แอบ
เออ
นาคสวยนะบันไดนาค
ครับนั่นแหละผมก็หาทุนมาสร้าง <laughs> ไม่ได้ผมไม่ได้สร้างนะแต่หาทุนมา
อนุโมทนาด้วยครับหายเร็วๆสู้ๆครับ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หายหาย